มาดูการสาธิตการวาดกระหนกเปลว ที่ใช้ความรู้พื้นฐานจากกระหนกเปลวสามตัวแบบยอดสาม เหมาะสำหรับนักเรียนที่ฝึกหัดวาดใหม่ๆนะคะ ถ้าเราไปเจอของศิลปินที่เขาทำเป็นเส้นหยัก นะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วเขาก็จะ สอดไส้กันมาอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นก็คือวิธีสำหรับ คนที่ มีความสามารถทางด้านนี้เขาจะวาดง่ายขึ้นนะคะ แต่สำหรับเราก็ฝึกในลักษณะง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราฝึกกระหนกสามตัวแบบยอดหนึ่งยอดสามมา แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเลยนะคะอ่ะ กระหนกเปลวเราก็จะเริ่มจาก ตัวกระหนกใหญ่ๆหนึ่งตัวเหมือนกัน ลากมาเลยค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างเป็นกระหนกที่ค่อนข้างผอมนิดนึง พอเราได้ตัวใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ใส่กาบซะก่อน เราก็จะมาแบ่งเป็นสามตัวย่อย ตัวแรกเราจะกินเกือบต้องเกือบสองส่วนเลยนะคะ ติ๊กไว้เลย ผ่าครึ่งมาเรื่อยๆ ติ๊กไว้เพื่อ จะได้ไม่พลาดนะคะในการแบ่งสัดส่วน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม นะคะ ใส่ กาบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะแบ่งตัวยอดตรงนี้ให้ได้สามตัวย่อยนะคะ แล้วก็แบ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง และ สาม ต่อไปเป็นขั้นตอน สอดไส้ นะคะ ว่าเราจะทำยังไงมั่งนะ ก่อนจะสอดไส้เราก็มาแบ่ง ในตัวกระหนก ที่เราต้องการให้พลิ้วก่อนนะคะ เริ่มจากตัวแรก โค้งมาเลยค่ะ ให้รับกับเส้นข้างหลังนะคะ ตรงไหนไม่สวยก็ปรับได้เลย ตรงนี้ลบทิ้งไปนะคะ ก็มาดูตัวที่สอง อันนี้ก็เฉือนทิ้งเลย ตัวที่สาม แล้วก็เฉือนตรงนี้ทิ้งเหมือนกันนะคะ ต่อไปตกแต่ง ให้สวยงาม เริ่มจากด้านหลังสุดเลยนะคะ ปากลาย ช่องไฟตรงไหนไม่สวยก็ ขยับได้ปรับได้นะคะ เส้นล่างที่ทำ ไม่ลบออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพียงแค่ฝึกพื้นฐาน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะได้ทำลายสวยๆอีกทีหนึ่ง บากลาย สะบัดยอด สอดไส้ โค้งหัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลองแต่ง บากลายตัวนี้ดูนะคะ ช่องไฟตรงนี้ไม่สวยเราแก้ไขเลยนะคะ การบากจำนวนครั้งอาจจะเท่าหรือไม่เท่าต้นฉบับก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเล่นตัวนี้ นะคะ เราก็ มา ตกแต่งกาบตรงนี้ซะก่อน กาบ สะบัดยอดเล็กน้อย สอดไส้ โอเค ไม่พลิ้วก็เพิ่มได้นะคะ ตัวนี้ก็สอดไส้มา ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วกาบบักเฉยๆสะบัดยอดเล็กน้อย โอเคนะคะ มาดูตัวที่หนึ่ง ดูมันถ้ามันผอมแล้วก็ทำให้อ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ครูทำข้างล่างไว้มันจะผอมนิดนึง ดูตัวที่สองบากลาย สะบัดยอด บากหนึ่ง บากสองสะบัดยอด สอดไส้ ปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็บากลาย สะบัดยอด สอดไส้ อ่าเป็นอันเสร็จ สำหรับกระหนกสามตัว ที่เรามาประยุกต์เป็นกระหนกเปลว ถ้านักเรียนสังเกตดูตรงนี้ ในกรณีที่เราทำแล้วมันดูอ้วน เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการ สะบัดยอดเล็กน้อย อ่ะกลับมาดู ตัวที่หนึ่งและสองที่เขาทำไว้ให้เกือบสำเร็จแล้วนะคะ เริ่มจาก บากลายก่อนนะคะ อันนี้จะทำได้เร็วขึ้นเพราะว่า มีให้เกือบหมดแล้วนะคะ อ่าสอดไส้เข้าไป บากลาย สะบัดยอด อ่า แล้วก็ สอดไส้ตรงนี้อีก นะคะใส่ กาบ บากลายสะบัดยอด สอดไส้เพิ่มนะคะ อันนี้ก็บากลาย ตัวนี้ก็เฉือนตรงนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ บากลาย เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เฉือนตรงนี้ออกก่อน แล้วก็บากลาย สะบัดยอด สอดไส้ ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตัวที่สอง เริ่มจากกาบไปเลย บากลาย สอดไส้ ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ กาบ เรามาดูตัวนี้เลยค่ะ สะบัดยอดเล็กน้อย สอดไส้โค้งมา แล้วก็มาใส่หัวตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มบากลายเข้าไป นี้ก็ บากลายเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่สอดไส้ ตัวนี้ก็บากลายให้เสร็จมาแล้ว เหลือสอดไส้ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ภาพหนึ่ง สอง และสาม และสี่ ภาพที่สามตรงเนี้ยเราถือว่าเป็นต้นฉบับ ของเรานะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ